วรรณกรรมชุมชนเพื่อส่งเสริมการอ่าน ศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร โรงเรียนพระราชประสงค์บ้านทรายขาว ข้อมูลชุมชน ชุมชนบ้านปาเซปูเต๊ะ หรือหมู่บ้านปาเซปูเต๊ะ ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลปากู อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี หรือคนทั่วไปเรียกว่าบ้านทรายขาว ที่แห่งนี้จากคำบอกเล่า มีทรายสีขาวโผล่มาในช่วงฝนตก แม้ฝนจะตกลงมามากแค่ไหน น้ำก็จะซึมเข้าไปในทรายหมด ปรากฏเป็นพื้นดินสีขาว จึงเรียกว่าบ้านทรายขาว มีสถานที่สำคัญที่เป็นแหล่งรวมใจของคนในชุมชน คือ ปอเนาะยือกอง และมัสยิดนูรุดดีน มีบุคคลสำคัญที่ชาวบ้านในชุมชนให้ความเคารพนับถือ คือ โต๊ะอิหม่าม และท่านบาบอแห่งปอเนาะยือกอง มีของดีที่ขึ้นชื่อและจดทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อป คือ รังบอนไก่ เศรษฐกิจของคนในชุมชน รายได้หลักมาจากอาชีพกรีดยางและหาปลา ชุมชนมีลักษณะเป็นแบบพึ่งพาอาศัยกัน มีความรัก ความสามัคคี มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย แต่ยังคงสภาพความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ภาษาที่ใช้เป็นภาษามลายูถิ่น และภาษาไทยควบคู่กันไปตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เรื่องราวต่างๆ ของคนในชุมชนจึงได้กลายมาเป็นข้อมูลในการจัดทำวรรณกรรมของชุมชนเพื่อส่งเสริมการอ่านดังต่อไปนี้ ประวัติบ้านทรายขาว หมู่บ้านทรายขาว หรือหมู่บ้านปาเซปูเต๊ะ ไม่มีใครทราบข้อมูลที่แน่ชัดว่ามาจากไหน ทำไมถึงเรียกว่าปาเซปูเต๊ะ จากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อน บางคนบอกว่า ตรงนั้นตรงนี้มีทรายสีขาวปรากฏขึ้น ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ช่วงเวลาที่มีฝนตกหนักแค่ไหน น้ำก็จะซึมเข้าไปในดินทรายหมด ทำให้เห็นทรายสีขาวโผล่ขึ้นมา จนเรียกชื่อว่า หมู่บ้านทรายขาว หรือปาเซปูเต๊ะ จนถึงปัจจุบัน ประวัติโรงเรียนพระราชประสงค์บ้านทรายขาว ในปีพุทธศักราช 2523 ทางกิ่งอำเภอทุ่งยางแดงได้พิจารณาเห็นว่าเด็กที่อยู่ในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ ตามพระราชบัญญัติประถมศึกษาที่บ้านปาเซปูเต๊ะ หมู่ที่ 2 ตำบลปากู ประมาณ 70 คน ไม่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนประถมศึกษา เนื่องจากโรงเรียนที่มีอยู่แล้วห่างไกล เด็กอายุ 7-8 ปี เดินทางไปศึกษาด้วยความยากลำบาก เพื่อแก้ปัญหานี้ กิ่งอำเภอจึงได้เปิดโรงเรียนบ้านปาเซปูเต๊ะ โดยให้เป็นสาขาของโรงเรียนบ้านปากู ซึ่งราษฎรได้สร้างอาคารชั่วคราวขึ้นหนึ่งหลัง โดยทำพิธีเปิดโรงเรียนนี้เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2524 นายปรีดา มุตตาหารรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธี มีนักเรียนชายหญิง รวม 75 คน ครูผู้สอน 2 คน ในต้นปีพุทธศักราช 2526 ได้ย้ายนักเรียนที่สอบได้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของโรงเรียนบ้านปาเซปูเต๊ะ ไปเรียนต่อในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่โรงเรียนบ้านปากู เพราะนักเรียนโตพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว วันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2526 ราษฎรบ้านปาเซปูเต๊ะ ได้กราบบังคมทูลพระกรุณาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้เปิดสอนที่โรงเรียนบ้านปาเซปูเต๊ะ จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ส่วนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 นั้น เด็กโตพอที่จะเดินทางไปโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านปากูได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสั่งให้นายกล่อม ยังอภัย ปลัดอำเภอ ผู้เป็นหัวหน้ากิ่งอำเภอทุ่งยางแดง รับพระราชกระแสรับสั่ง และดำเนินการตามพระราชประสงค์ ดังนั้น เมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2526 นายกล่อม ยังอภัย และนายอนันต์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลปากู ได้ประชุมโต๊ะครู โต๊ะอิหม่าม กรรมการมัสยิดบ้านปาเซปูเต๊ะ มีมติให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งต้องเดินทางไปเรียนที่โรงเรียนบ้านปากู กลับมาเรียนที่โรงเรียนบ้านปาเซปูเต๊ะตามเดิม และได้ตั้งชื่อโรงเรียนใหม่ว่า โรงเรียนพระราชประสงค์บ้านทรายขาว มัสยิดนูรุดดีนปาเซปูเต๊ะ จากการให้ข้อมูลเกี่ยวกับมัสยิดนูรุดดีน โดยท่านอิหม่ามยะโกะวาเลาะ ท่านเป็นอิหม่ามประจำมัสยิดคนปัจจุบัน ท่านเล่าว่า เดิมทีสมัยก่อนคนในหมู่บ้านปาเซปูเต๊ะยังไม่มีมัสยิดประจำหมู่บ้าน จึงต้องไปละหมาดที่มัสยิดอื่นที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง มีเพียงแต่บาลาซอเท่านั้นที่ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2492 หลังจากนั้น บิดามารดาของนายยะโกะเบนหะยีดาโอะก็ได้สร้างมัสยิดนูรุดดีนขึ้นมา โดยมีนายยะโกะเบนหะยีดาโอะเป็นโต๊ะอิหม่ามคนที่สอง เมื่อปีพุทธศักราช 2503 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2506 ท่านหะยีอิสมาแอ หะยีจิ ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นโต๊ะอิหม่ามคนที่สามประจำมัสยิดนูรุดดีน และเป็นผู้ริเริ่มสร้างโรงเรียนหรือศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2510 และเริ่มเปิดสอนโรงเรียนตาดีกาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากนั้นท่านก็ได้ลาออกจากการเป็นโต๊ะอิหม่ามด้วยเหตุผลส่วนตัว ทำให้ในปีพุทธศักราช 2526 มีการแต่งตั้งโต๊ะอิหม่ามคนใหม่ขึ้นมา โดยเป็นโต๊ะอิหม่ามคนที่สี่ คือนายยะโกะเบนหะยีมูฮัมหมัด ซึ่งท่านเข้ารับตำแหน่งเป็นโต๊ะอิหม่ามเมื่ออายุได้ 25 ปี และดำรงตำแหน่งอิหม่ามประจำมัสยิดนูรุดดีนมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันมัสยิดนูรุดดีนมีอายุราว 70 ปี ปอเนาะยือกอง ปอเนาะยือกอง หรือโรงเรียนฟักรียะห์อุสมานียะห์ ปาเซปูเต๊ะ เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2515 โดยนายอุสมาน กาเด บาบอเจ๊ะซือไม หลังจากบาบอเสียชีวิต ผู้สานต่อรุ่นที่สองคือ นายอับดุลเลาะห์ เจ๊ะเงาะ ซึ่งเป็นบุตรเขย ได้เข้ามาบริหารเป็นเวลา 7 ปี ก็เสียชีวิต ในขณะนั้นได้ว่างเว้นผู้สานต่อ จนนายชารุดดีน เจ๊ะเงาะ กลับมาสานต่อปณิธานของบิดาเป็นรุ่นที่สาม โรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมด 210 คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย 60 คน นักเรียนหญิง 150 คน บุคลากรจำนวน 3 คน เป็นชาย 2 คน หญิง 1 คน รับนักเรียนปกติและไปกลับ บุคคลภายนอกเรียนเย็นวันจันทร์ คืนวันพฤหัส คืนวันเสาร์ นักเรียนที่เรียนประจำ เริ่มเรียนเวลาเช้า หลังซุบฮี เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที เรียนอัลกุรอาน เวลา 10 นาฬิกา และเวลา 14 นาฬิกา เวลาหลังมักริบ 19 นาฬิกา และเวลาหลังอิชา 21 นาฬิกา สามารถไปกลับได้เดือนละครั้ง ครั้งละ 4 วัน ปอเนาะแห่งนี้สามารถผลิตคนดีสู่สังคมเป็นจำนวนมาก เช่น โต๊ะอิหม่าม โต๊ะบิลาล และโต๊ะคอติบ เป็นสถานที่ให้ความรู้ ความเข้าใจในเรื่องศาสนา จนเป็นที่ไว้วางใจ ส่งลูกส่งหลานมาศึกษาหาความรู้ ณ สถานศึกษาแห่งนี้จนถึงปัจจุบัน บาบอแห่งปอเนาะยือกอง นายชารุดดีน เจ๊ะเงาะ เป็นบุตรชายของนายอับดุลเลาะห์ เจ๊ะเงาะ บาบอเลาะ เป็นบุตรลำดับที่ 4 จากพี่น้องทั้งหมด 7 คน เป็นทายาทรุ่นที่ 3 ที่ดูแลปอเนาะยือกอง ผู้สานต่อปณิธานของบิดา ที่อยากจะให้ลูกได้ดำเนินในแนวทางของศาสนา เดิมทีนายชารุดดีนก็ไม่ได้อยากจะเดินมาในสายนี้ แต่ด้วยความประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าจึงทำให้เปลี่ยนความคิด และสามารถที่จะบริหารจัดการและดูแลปอเนาะแห่งนี้ ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนที่เข้าหาความรู้เรื่องศาสนาเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างพื้นที่ จนทำให้เป็นบุคคลที่ชาวบ้านและคนต่างพื้นที่ให้ความเคารพนับถือ เลื่อมใส ศรัทธา และส่งลูกหลานมาเรียนจนเป็นที่รู้จักในตัวบาบอชารุดดีน เจ๊ะเงาะ มาถึงทุกวันนี้ ภูมิปัญญาชาวบ้านทำรังบอนไก่ นายยูนุส เจ๊ะแมง ข้าราชการบำนาญ อดีตทหารผ่านศึก ครั้งเมื่อปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ได้ออกเดินลาดตระเวน เกิดเหตุเหยียบกับระเบิดของคอมมิวนิสต์ ทำให้ขาข้างซ้ายขาดตั้งแต่เหนือเข่าลงไป ได้รับการรักษาตัวจนหาย และได้ใส่ขาเทียม ปัจจุบันได้ออกจากราชการมาอยู่บ้าน นายยูนุเป็นคนที่มีพรสวรรค์เรื่องการจักสาน โดยเฉพาะทำรังบอนไก่ จะมีความถนัดเป็นพิเศษ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำจะเป็นไม้ไผ่ โดยจะมีลูกชายเป็นคนหามาให้ ซึ่งในแต่ละวันจะมีลูกค้าที่สนใจสั่งทำ ทำให้สร้างรายได้ให้กับครอบครัว และบางครั้งก็เป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานต่างๆที่สนใจ ซึ่งภูมิปัญญานี้เป็นปราชญ์ชาวบ้านที่ควรสืบสานต่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน คนสู้ชีวิตแห่งพรุลานควาย นายมานะ สาและ เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจน ต้องดิ้นรนสู้ชีวิตตั้งแต่ในวัยเด็ก อาชีพจับปลาเป็นอาชีพที่นายมานะมีความชำนาญ และหาเลี้ยงครอบครัว สามารถเลี้ยงลูก เลี้ยงเมียมาจนถึงทุกวันนี้ โดยที่ไม่ไปทำอาชีพอื่นเลย นายมานะจะตื่นตั้งแต่เช้าตรู่หลังละหมาดซุบฮี เพื่อออกไปจับปลายังพรุน้ำดำ เครื่องมือจับปลาที่นายมานะใช้เป็นอุปกรณ์ที่ทำขึ้นมาเอง มีเรือลำเล็กๆที่จะคอยพาตัวเองไปหาปัจจัยเลี้ยงชีพในแต่ละวัน ถึงแดดจะออกฝนจะตก นายมานะก็ไม่เคยหยุดพัก ทำงานไม่มีวันหยุด ปลาที่หาได้ก็จะนำมาเร่ขายด้วยรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจในหมู่บ้าน วันไหนที่ได้ปลาเยอะๆ ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น จนปัจจุบันมีลูกค้ามากมายที่สั่งปลาจากนายมานะ จนทำให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัว นายมานะบอกว่าชีวิตต้องสู้ ต้องดิ้นรน ถึงแม้จะยากจน แต่ก็ไม่ขอใครกิน เป็นตัวอย่างคนสู้ชีวิตแห่งพรุลานควายตัวจริง แหล่งท่องเที่ยวพรุน้ำดำ พรุน้ำดำ มหัศจรรย์ทะเลน้ำจืด อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี เป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ มีเนื้อที่ประมาณ 10,000 ไร่ เกิดขึ้นจากวัฏจักรทางธรรมชาติที่มีให้เราได้เห็นเพียงปีละครั้ง ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงปลายเดือนมกราคมเท่านั้น บึงขนาดใหญ่นี้เดิมเป็นพื้นที่พรุแห้งแล้ง มีพื้นที่คาบเดียวกัน 3 อำเภอของ 3 จังหวัดชายแดนใต้ คือ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส และอำเภอรามัน จังหวัดยะลา ทุกๆปีในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งเป็นช่วงเวลาหน้าฝน มวลน้ำจากเทือกเขาต่างๆ จากแม่น้ำหลายสาย หรือคลองต่างๆจากพื้นที่ใกล้เคียง จะไหลมารวมตัวกันในพื้นที่พรุแห่งนี้